นี่คือประมวลกฎหมายขนาดกลางที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนได้ใช้กันนะครับ คือตามปกติเนี่ยนะครับประมวลกฎหมายเนี่ยมันจะมีอยู่ สาม ขนาดใช่ไหมก็คือขนาดเล็กขนาดกลางใช่ไหมนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่ ขนาดเล็กเนี่ยแน่นอนว่ามันเอาไว้ใช้ในการพกพาในการท่องนะครับ มันจดอะไรเข้าไปในนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนขนาดใหญ่แน่นอนมันก็เอาไว้จดทุกอย่างในนั้นได้เต็มที่นะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่ามันพกพาลำบากนะครับ เวลาแบกกระเป๋าใส่กระเป๋าออกไปข้างนอกทีโอ้โหหนักโคตรๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมีประมวลกฎหมายขนาดกลางที่แบบว่าโอเคสำหรับใครที่ขนาดเล็กก็รู้สึกว่าจดอะไรไม่ได้ ขนาดใหญ่ก็รู้สึกแบบพกพาลำบากนะครับ ขนาดกลางก็เลยเป็นคำตอบนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ชอบประมวลกฎหมายขนาดกลางที่พอจดได้บ้าง จดได้ไม่เยอะนะ แต่พอจดได้บ้าง แต่เน้นพกพาง่าย พกพาสะดวกและใช้เลคเชอร์ในการจดแยกเข้าไป ผมแนะนำประมวลกฎหมายเล่มนี้เลยนะครับ ซึ่งเล่มนี้จะมีทั้งอาญา ทั้งวิอาญา วิแพ่ง แล้วก็ทั้งแพ่งด้วย มีครบหมดเลยนะครับ ทั้งสี่มุมเมืองนะครับ สาเหตุที่ผมแนะนำเล่มนี้เพราะว่ามันมีหัวเรื่อง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก พอประมวลกฎหมายเนี่ยมันมีหัวเรื่อง คือสำหรับใครที่ชอบประมวลกฎหมายขนาดกลางเนี่ยผมแนะนำเล่มนี้ไง เพราะว่ามันมีหัวเรื่อง พอมีหัวเรื่องปุ๊บมันทำให้ทุกคนเนี่ยท่องตัวบทง่ายขึ้นแล้ว อันนี้ข้อแรกเลย เวลาเปิดมาปุ๊บเนี่ยอ่านหัวเรื่องก่อนเลย พออ่านหัวเรื่องปุ๊บเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเรื่องนี้มาตราเนี้ยมันว่าด้วยเรื่องอะไร พอเรารู้ปุ๊บเนี่ยท่องง่ายแล้ว เราจะทำความเข้าใจในมาตรานั้นได้ง่ายขึ้นเยอะ แค่รู้หัวเรื่องเองนะง่ายขึ้นเยอะนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราใช้ประมวลกฎหมายที่มันไม่ได้มีหัวเรื่องให้ เราก็ต้องมาจดหัวเรื่องเองจริงไหมเราต้องมาวงเล็บแล้วก็จดเอง คืออ่านก่อนว่าเอ้ยอันนี้มันเรื่องอะไร แล้วเราก็วงเล็บตั้งชื่อเรื่องให้มันเอง ตั้งชื่อหัวหัวเรื่อง ตั้งชื่อมาตราให้มันเอง แต่นี้ไม่ต้องนะครับ มีมาให้ทุกมาตรานะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบประมวลกฎหมายขนาดกลางนะครับ ผมแนะนำเล่มนี้เลยนะครับ ประมวลกฎหมายแบบมีหัวเรื่องมีครบทั้งสี่มุมเมืองนะครับ ผมปักตะกร้าไว้ให้มุมซ้ายด้านล่างได้เลย ถ้าใครสนใจนะ สามารถสั่งซื้อที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างได้เลยนะครับ